สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เลขออกไปแล้ว เลขออกหนึ่งสี่จ้างก็ไม่ถูกเพราะว่ามีที่มีสี่หนึ่งสี่ห้าทีไรตัดทิ้งหมดเลย จะตัดบนไม่เข้าสักสูตรนะคะ บนไม่เข้า แต่เข้าสามเจ็ดแม้บนก็ศูนย์ สามตัวบนก็ศูนย์ สี่ตัวบนก็ สองตัวบนก็ศูนย์แต้มศูนย์เนาะ อันนี้ก็แต้มศูนย์แต่แอนไม่ได้ทิ้งนะคะ แอนว่ากันไว้ หนึ่งสองสามสี่ห้านี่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 ห้านี่มันมาจากสูตรที่สอง เอาลงมา <laughs> กันไว้ก็ชอบมันเนาะ ชอบมันได้มาที่สามเจ็ดนะคะมีใครโชคดีกันมั่งสามสูตร ผิดไป สี่สูตรเข้าสูตรนี่แหละสูตรที่แอนจะเอาลงนี่แหละไม่เคยผิดสักทีนะคะ สูตรที่สูตรที่สองเนาะเอาลงที่หนึ่งไม่ไม่เข้าเลย เพราะว่าไปเอาเลข เลขที่มันเข้านี่สูตรนี้ ถ้า เอฟ ซี ท่านใด ติดตามสูตรนี้ มันจะได้ เลขแค่ห้าหางแปดสี่นี้จ้างให้ก็ไม่ถูกถ้ามันออกเพราะว่าตัดทิ้งสี่ห้าเหมือนกัน ที่บนไม่ถูกเพราะว่าสี่ห้าไม่เคยอยู่ในสมอง <laughs> ตัดทิ้งเลย โอ้ยผิดพลาดเนาะ ไม่เป็นไรตามต่อสุดที่มันเข้าเนาะ สรุปเข้าสามเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลขหกหาง ต้องถูกแหละถ้า เอฟ ซี จัด ถ้า เอฟ ซี จัดก็ถูกอันที่จริงมันมี มีห้าหางก็เลยดึงห้าแปดมาลงเป็นหกแต่เน้นที่สุดคือหกแปดไม่เข้าอ่ะ มันมาสามเจ็ด นึกว่าเลขจะมาแปดดิ แปดกับเจ็ดมาด้วยกันนะ สาม สามห้ามากับแปดเจ็ดมาดูกันต่อ ดูกันเลยสูตรนี้ยังไม่ผิดนะตั้งนานแล้ว ที่ ที่ว่าล่างถูกทุกงวดทุกงวดก็สูตรเลยแอดไม่เคยไม่เคยทิ้งสูตรนี้นะคะเพราะว่า ถึงมันจะเยอะบวกเยอะก็ช่างแต่มันก็เข้า แอดทำเป็นเลขส่วนตัว เห็นมันเข้าดีก็เลยเอาลงให้ เอฟ ซี ดูแล้วก็เข้ามาตลอดอยู่ดิ ตั้งแต่เอาลงตั้งแต่ เลขออกหนึ่งหนึ่งเลขออกอะไร มันเข้ามาตลอดนะ แอดมาเอาลงเลขออกหนึ่งหกเจ็ดแปด สามสี่งวดเลยลงเอางวดนี้เลย เอฟ ซี อยากซื้อเลข เอาไปเลยหกตัวจัดไปเลยเลขล่าง จะลงไว้ให้ แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้าเอาสูตรที่มันเข้าเนาะลงก่อน เพราะว่ามันผิดก็ต้องเปลี่ยนสูตรใหม่ ต่อมาดู ล่างจับคู่กันเอาล่างลงก่อน ถ้า เอฟ ซี ไม่ลืมจะถูกเลยเพราะว่าลงให้ทุกงวดอยู่ ล่างจับคู่ ประจำวันที่หนึ่งทับ สิบสองทับ หกแปด สิบสองแล้วสิบสองแล้ว อาจารย์หกแปดหนักมาก สามเจ็ดพอเบาๆกันไว้ ต่อมาเอา ที่มันเข้าลงก่อนเนาะ สูตรที่หนึ่ง เอฟ ซี ไม่ลืมถูก จะเอาลงเมื่อกี้นี้สูตรที่สองนะ งวดนะงวดที่แล้วก็ลงสูตรที่สอง หวังว่าสูตรที่หนึ่งมันจะเข้ามันไม่เข้า เราใช้เลขที่ออก ศูนย์ห้าเก้าเนาะ ศูนย์ห้าเก้า หกเก้าหก ล่างไปที่หกหนึ่ง แอดเอาลง เออเลขออกที่เจ็ดเจ็ดนั่นแหละแอดเอาลง คลิปนี้ แต่มันเยอะมันเยอะมันเยอะที่บวก เราจะใช้แสนสามครั้งเนาะหนึ่งสองสาม พัน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่ง ล่างสามครั้งบวกห้า แสน อันนี้ สูตรนี้ยังไม่ผิดสูตรนี้ยังไม่ผิดห้าแปดห้า แปดเก้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหก เจ็ดหกเท่ากับหกเจ็ด จับคู่ก็คือแปดเจ็ด เก้าหก เก้าเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เร็วไปที่หนึ่งหกนะคะ เอฟ ซี คงโชคดีกันอยู่หรอกเนาะ แต่บนอย่าไปอ่านถึงเลยมันไม่เข้า ถ้าเปลี่ยนออกห้าสียิ่งยิ่งเลี้ยวใหญ่ เพราะว่าไม่เอาเลย สี่แปดแปดสี่ สี่ห้าห้าสี่แอดจะตัดทิ้งเลยเจอที่ไหนตัดทิ้งที่นั่นขนาดลอตเตอรี่เมื่อวานนี้ไปดู โอ้โหบาน ไม่มีคนเอาหรือยังไง ต่อมาเลขที่ออกคือสามสี่ห้า แปดเก้าแปด แปดเจ็ดล่าง สี่หมื่นบวก ห้าคงที่ โอ้ย โค้งเลย แสนสามครั้ง พันสามครั้ง ร้อยหนึ่งครั้ง สิบสามครั้ง หน่วยสามครั้ง หน่วยหนึ่งครั้ง จับคู่นะคะ บวกกันสี่บวกแปดสามยี่สิบสี่ บวกห้าคงที่ สามสามเป็นเก้า บวกห้า บวกแปด บวกเจ็ด บวกแปด เอ้า คือสิเบิร์ดละกระดาน เท่ากับเจ็ดแปด เน้นที่แปดนี่ชอบแปด หกแปดมันมาออกสาม ถ้าเลี้ยวสามตัวนี้มาตัวหนึ่งมันก็ มาที่ด้านหน้า หวังเลขหกกับเลขแปด ก็คือ สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด สี่แปด หกเจ็ด หกแปด เรียกออกไปที่สามเจ็ด เอฟ ซี ถูกอยู่หรอกเนาะ เพราะว่ามัน มันมาอยู่สามคลิป ที่หกมันไม่ติดเลย แปดหกหกแปด มันมาหกคลิป มาหกคลิป สุดท้ายท้ายสุดเลขที่ออกก็คือ สี่ห้า แปดหนึ่ง สี่ห้า มันอึดเลขออกเลยเห็นไหม สี่ห้า สี่ห้า มันน่าจะเป็นเก้าสี่อย่างนี้เนาะ ถ้าเก้าสี่มันก็ยังมีหวัง เก้าศูนย์ไปอย่างนั้น สี่ศูนย์ไปอย่างนั้นนะ <laughs> โอ้ยมาสี่ห้า สี่ห้าคือเลขไม่เอาอยู่แล้ว เลขที่ตัดทิ้งตลอดเลย ถ้ามันมา ถ้ามันติดใน ติดในนี้แล้วจะ ทิ้งทันทีเลย ห้า บวกสามครั้ง บวก ห้าคงที่ นี่นะคะ พันสามครั้ง หมื่นสามครั้ง พันสามครั้ง ร้อยหนึ่งครั้ง สิบสามครั้ง หน่วยหนึ่งครั้ง ก็คือ ห้า สาม สาม เป็นเก้า บวกเก้า บวกห้า สี่ สาม สิบสอง สาม แปด ยี่สิบสี่ บวกหนึ่ง สี่ สาม สิบสอง บวกหนึ่ง สิบได้เก้า ศูนย์ สี่ห้าหก ศูนย์สอง สี่ห้าหก เก้าสิบ สิบเอ็ด บวกสอง บวกหนึ่ง บวกสองนะคะ สี่ห้าหก หกเจ็ด แปดเก้าสิบ ได้ศูนย์ หนึ่ง จับคู่ก็คือเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่ง เลขยังไม่ได้นั่นนะ แต่ลงให้ เอฟ ซี ดูก่อน ปกติมันจะเน้นที่หนึ่งเลย มีมีงวดนี้แหละมันผิด มันไปแปด เน้นไปที่หกแปดนี่ แต่มันมาสามเจ็ด ตัวกลางมันจะมาไหม แต่ตัวกลางไม่เคยเข้าดิ ดูดูตัวกลางนะคะ ตั้งแต่ทำมาตัวกลางจะไม่ค่อยเข้า มาที่หกหนึ่ง มาที่แปดเจ็ด นี่ก็มาที่สามเจ็ด เอาตรงนี้เลยเนาะ จัดไป สอง สองหนึ่ง สองศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ตัวกลางไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ ตัวกลางนานๆค่อยออกทีแต่ก็กันไว้เนาะ ใครชอบก็จัดไป ใครขัดก็ผ่านนะคะ เน้นที่สองหนึ่งนึกงวดนี้ สองหนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์สองศูนย์ ใครชอบก็จัดไป ใครขัดก็ผ่าน แต่ศูนย์นี้ยังไม่ผิดนะคะ นี่มันก็เข้าสามเจ็ด แต่เป็นเน้นที่หกแปด แอดจัดตัวนี้มากนะ อันนี้แค่กันกันไว้ กันทุน <laughs> กันทุนนะ สองตัวเนี่ย โอ้เสียดายหลาย เอฟ ซี คงจะโชคดีหรอกเนาะ แต่ไม่ได้เข้าแต้มนะ เอสบอกว่ามันไม่เข้าแต้ม เพราะว่าแต้มศูนย์ไม่มี มันมีแต่แต้มสามแต้มสี่แต้มห้าเนาะ แต้มศูนย์มันมาเป็นบนเนาะ เนี่ยแต้มศูนย์มันมีห้าศูนย์หนึ่ง ทั้งที่มันมีแต้มศูนย์ยังไปฝืนตัวอื่น <laughs> มีก็ไม่ได้หรอก มีก็ไม่ถูกหรอก เพราะว่าไม่ตัด ไม่เอาไว้ ตัดทิ้งอย่างเดียว แค่ไม่ลุ้นจ้า สูตรนี้ยังแม่นอยู่นะคะ จัดไปดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า